สนับสนุนโดยศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตะวรา สนับสนุนโดยผงปรุงรสไทยเชฟ
มาถึงช่วงเจาะลึก SME นะครับในช่วงนี้ครับมีธุรกิจที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะครับพูดถึงธุรกิจออนไลน์ตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่ามีบทบาทสำคัญมากในชีวิตของพวกเรานะครับมีธุรกิจนะครับที่เกิดขึ้นออนไลน์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อของออนไลน์ การเติมเงินมือถือออนไลน์ การชำระค่าน้ำค่าไฟหรือว่าการทำธุรกรรมต่างๆ เชื่อไหมครับว่าในธุรกิจนี้นะครับมีเม็ดเงินที่ไหลเวียนนะครับอยู่กว่า 500,000 ล้านบาททีเดียว เริ่มเห็นช่องทางความรวยแล้วใช่ไหมครับ การเติมเงินมือถือออนไลน์นะครับก็ถือว่าสามารถสร้างเป็นธุรกิจได้เช่นเดียวกันครับปกติเราเป็นผู้บริโภคเสียเงินนะครับเพื่อจ่ายเงินเข้าระบบมือถือนะครับผ่านระบบออนไลน์ แต่ต่อไปนะครับเราสามารถเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะครับเติมเงินมือถือออนไลน์ได้ จะเป็นได้อย่างไร จะสร้างรายได้สร้างความรวยได้อย่างไรพูดคุยกันนะครับกับคุณณวชนินทร์ทองขาวครับประธานบริษัทสนุกเน็ตเวิร์กออนไลน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณเอกนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ ครับ
ครับนะฮะคุณเอกครับถามนิดนึงครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าเราก็เป็นผู้บริโภคล่ะเสีย
ค่ะ
ครับ
เงินนะครับเพื่อจะเติมเงินมือถือ
ครับ
นะผ่านระบบออนไลน์นะครับ
ครับ
แล้วเราจะมาเป็นเถ้าแก่เป็นเจ้าของกิจการได้ยังไงล่ะครับ
ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าคิดถึงเรื่องของการเติมเงินเนาะนะครับเราอาจจะไปหยอดเงินเติมเงินกับตู้โทรศัพท์หรือแม้แต่เดินเข้าเซเว่นนะครับหรือแม้แต่การไปซื้อบัตรเติมเงินนะครับที่
ใช่ครับ
ค่ะ
จะมาขูดๆนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับโลกสมัยใหม่นะครับมันมีธุรกรรมที่สามารถที่จะเติมเงินจากออนไลน์นะครับไม่ใช่เพียงแค่การเติมเงินอย่างเดียวนะครับคุณยังสามารถที่จะได้เงินกลับคืนไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้นะครับในที่สุดครับ
ครับ ครับ
เรื่องนี้แหละเราจะมาคุยกันว่าเปลี่ยนรูปแบบไลฟ์สไตล์นะคะจะเป็นผู้จ่ายเนี่ยเป็นผู้รับได้ยังไงกันบ้างแต่ก่อนอื่นขอเท้าความถามถึง
ใช่ครับ
ครับ
สนุกเน็ตเวิร์กออนไลน์ก่อนทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ บริษัทของเรานะครับก่อตั้งนะครับเพื่อให้บริการนะครับในด้านของแฟรนไชส์เติมเงินออนไลน์นะครับแล้วก็ชำระค่าสาธารณูปโภคนะครับทั้งหลาย
ครับ อืม
นะครับ
ค่ะ เห็นว่ายังมีตู้เติมเงินมือถือด้วย
ถูกต้องครับยังมีตู้เติมเงินนะครับออนไลน์นะครับที่เป็น
ค่ะ
ตู้เติมเงินระบบแฟรนไชส์ด้วยนะครับ
อ่า
ครับถามถึงธุรกิจเรานะครับตอนนี้มีจุดเด่นอยู่ตรงไหนฮะ
จุดเด่นของเรานะครับนอกจากการเติมเงินนะครับแล้วก็ยังมีสิทธิ์ได้ส่วนลดตลอดชีพด้วย
ค่ะ อ่า
นะครับยังมีช่องทางรายได้อีกถึง4ช่องทางนะครับใน
ครับ
ค่ะ
การที่ผู้ที่เป็นสมาชิกแฟรนไชส์แล้วไปขยายธุรกิจไปขยายลิขสิทธิ์แฟรนไชส์นะครับมีผลตอบแทนกลับ คืนมานะครับในรูปของแผนการตลาดของบริษัทนะครับ
อืม อืมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่
ครับ
น่าสนใจเพราะว่าเหมาะกับโลกยุคใหม่
ครับ
ใช่ครับ
โลกยุคที่คนใช้ออนไลน์ใช้โซเชียลกันเยอะๆ
ครับ
ครับ
ถามถึงความนิยมกันบ้างค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนี้คนใช้โทรศัพท์มือถือแบบเติมเงินเยอะไหมแล้วก็คนเติมเงินแบบออนไลน์เนี่ยเยอะมากหรือเปล่า
ครับ ครับผมต้องบอกว่านะครับการเติมเงินในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับก็มีมา 7-8 ปีแล้ว นะครับแล้วผู้คนก็ให้ความสนใจนะครับมากยิ่งขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะปัจจุบันการสื่อสารนะครับในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยง่ายขึ้นเพราะเรามี 3G แล้วนะครับทุกคนสามารถเข้าถึงการสื่อสาร
ครับ ครับ
นะครับทำธุรกรรมแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ครับนะต้องบอกว่านะครับธุรกิจการเติมเงินมือถือออนไลน์เป็นธุรกิจที่น่าสนใจมีตัวเลขหนึ่งนะครับที่พี่เอกเล่าให้ฟังว่าคนที่ใช้ระบบมือถือเติมเงินเนี่ยมีกี่เครื่องกี่คนนะ
ครับ ตอนนี้เบอร์โทรนะครับในเรื่องของการเติมเงิน
ค่ะ
ครับ
ออนไลน์นะครับหรือว่าเบอร์โทร
เบอร์
ค่ะ
ขออภัยครับ
โทรนะฮะครับ
อ่ะ
เบอร์โทรที่เป็นระบบเติมเงิน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณ60กว่าล้านเลขหมาย
โอ้โ
โห
นะครับเพราะงั้นธุรกรรมเติมเงินนะครับปัจจุบันเนี่ยมีธุรกรรมการเติมเงินต่อเดือนนะครับประมาณกว่า
ห ครับ ครับ
30,000 ล้านบาทต่อเดือน
โอ้โห
ก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะทีนี้แฟรนไชส์นะครับการเติมเงินมือถือออนไลน์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นยังไงอธิบายอย่างละเอียดให้ฟังหน่อยฮะ
ครับผม แฟรนไชส์เติมเงินออนไลน์ของ SanookTopUp เนี่ยนะครับเพียงแค่เราสมัครสมาชิกนะครับเพื่อใช้ระบบแฟรนไชส์หรือระบบ
ครับ
เติมเงินออนไลน์ของเรานะครับสามารถที่จะ
ค่ะ
บอกต่อเพื่อน นะครับหรือไปรับเติมเงินให้กับเพื่อนนะครับหรือมีหน้าร้านนะครับก็สามารถนำสติกเกอร์
ครับ
นะครับไปติดที่หน้าร้านของเรานะ
อ่า
ครับ
ครับท่านใดที่เป็นเจ้าของร้านมือถือก็สามารถที่จะมาสมัครแฟรนไชส์แล้วนำสติกเกอร์นี้ไปติดนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็สามารถที่จะได้ส่วนลดนะครับเป็นช่องทางนะครับในการทำรายได้นะครับให้ผู้ที่สมัครแฟรนไชส์กับเรา
ครับ
ค่ะค่าสมัครแฟรนไช
ครับ
อ่า
ส์เท่าไหร่คะ
ต้องบอกว่านะครับถ้าเป็นธุรกิจแฟรนไชส์อื่นอาจจะใช้เงินหลักหมื่นนะครับแต่แฟรนไชส์ของ SanookTopUp ใช้เงินเพียงแค่หลักพันเพียง 1,200 บาทแค่นั้นเอง
เราต้องมีต่ออายุต้องจ่ายค่า
อืม
ไม่มีเลยครับไม่มีค่ารายเดือนไม่มีค่ารายปี
ธรรมเนียมอะไรเพิ่มเติม
ครับ
นะครับสามารถใช้ระบบได้ตลอดชีพ
โอ
โอ้ 1,200 บาท
้
ถูก
ครับ
ตลอดชีพเป็นเหมือนการซื้อรหัสซื้อ
ต้องครับ
account ซื้อบัญชีส่วนตัวที่เราจะใช้
ครับ
ถูกครับ
เติม
ครับ
ถูกครับ
แล้วรายได้ล่ะคะจะมีกี่ช่องทางที่ผู้ลงทุนจะได้รับ
ครับรายได้นะครับทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งหมด4ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับ ก็คือนะครับรายได้จากการช่วยบริษัทขยายแฟรนไชส์
ค่ะ
นะครับรายได้ช่องทางที่2ก็คือการบริหารแฟรนไชส์นะครับช่องทางที่3ก็จะเป็นค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับช่องทางที่3เกิดจากการที่เราบอกต่อเพื่อนมาใช้ระบบเติมเงินนะ
ครับ
อ่า
ครับทุกคนที่เติมเงินภายใต้เครือข่ายของเรา
ครับ
ค่ะ
เรายังได้รับโบนัสกลับคืนไปนะครับจากการเติมเงินของทุกๆคน
อื
ครับ
อืมนะครับ
มแล้วช่องทางสุดท้ายก็คือจากรายได้จากการเติมเงิน
จากส่วนลด
ครับ
ส่วนลด
นะครับจากการที่ทุกคนได้ส่วนลด
ครับ
นะครับคิดง่ายๆวันนี้
ค่ะ
เราเพียงแค่เติมเงินและได้ส่วนลดตลอดชีพนะครับแค่นี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงยิ้มรับเงินกันแล้ว
ครับ
งั้นยกตัวอย่างคร่าว
อะไรนะฮะ เติมเงินแล้วได้ส่วนลดตลอดชีพ
ครับ
นะครับอันนี้แหละคือรายได้เราใช่ไหมฮะ
ๆยกตัวอย่างเลย ค่ะ
ครับ
เนี่ยผมอยากจะให้ยกตัวอย่างคือเด็กๆนักเรียน
ครับ
ใช่ไหมนักศึกษากลุ่มเนี้ยที่เขามีเพื่อนเยอะๆครับนะครับน่าสนใจมากธุรกิจนี้นะครับเพราะลงทุนต่ำเพียงแค่
ครับ ครับ ครับ
1,200 บาทเท่านั้นเองนะฮะมันจะก่อเกิดรายได้ได้ยังไงเอาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ครับ ครับผมตอนนี้ก็มีกลุ่มนักศึกษานะครับสมัครเข้ามาหรือคนที่ทำงานออฟฟิศ
ค่ะ
นะครับเพียงแค่ไปรับเติมเงินกับเพื่อน
ครับ
นะครับมาแค่นั้นเองนักศึกษาบางคนครับมีรายได้วันละ 100จากการที่เติมเงินให้เพื่อนคนละ
ครับ
100 200 300
อื
ครับ
บาทนะครับเพราะว่านะครับคุณได้ส่วนลดไปประมาณ
ม
3-5%
ค่ะ
อืม
นะครับจ่ายบริษัทนะครับไม่ใช่ราคาเต็ม
อ่า
นะครับแต่ไปรับเติมเงินมาเต็มและยังสามารถที่จะบวกค่าบริการได้อีกนิดหน่อยครับ
ครับ อ๋อ ครับเอาอย่างนี้ง่ายๆน้องนิวเติมเงินไหม
ครับ
เติมเงินค่ะ
เติมเงินเท่าไหร่ครับ
เอาสัก100
อ่ะเอาเงินมาให้พี่100
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วพี่ต้องจ่ายให้บริษัทเท่าไหร่ครับ
จ่ายเพียงแค่ 95 บาท
95 บาทนะพี่ก็ได้กำไร5
ครับ
บาทแล้ว
แต่ตัวนิ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
วก็ได้เงินเต็ม100บาท
ถูกต้อง
ครับทีนี้ถามนิดนึงฮะอย่างถ้าหากเราเป็นสมาชิกแฟรนไชส์ใช่ไหมครับน้องนิวก็เป็นนะพี่ที่ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับเราจะไม่แข่งกันเหรอฮะคู่แข่งเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็อนาคตต่อไปเป็นยังไงครับ
ครับ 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 ครับอย่างที่เรียนไว้นะครับมูลค่านะครับการเติมเงินในแต่ละเดือนประมาณ 30,000 กว่าล้านนะครับปีหนึ่งเนี่ยเป็นหลายแสนล้าน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยยังใหญ่มหาศาลมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมอยากให้มองอย่างนี้ครับผมอยากให้ทุกคนมองว่าแค่เติมเงินก็ได้ส่วนลดเนี่ยนะครับตลอดชีพเนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
อืม
ครับ
นะครับ
ยิ่งใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือแบบเติมเงินเนี่ยถือว่าน่าจะเป็นโอกาสดีเราไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมให้ผู้ให้บริการบางที5บาทบางที 3บาทนะแล้วแต่
อืม ครับ อืม
ครับ
สถานที่แล้วแต่ผู้ให้บริการแต่
ใช่
ครับ
เราซื้อ account นี้ไปนะคะเราก็ได้สิทธิ์เติมเงินแล้วก็ลดราคาด้วยแค่นี้ถือว่าคุ้มแล้ว
ครับ อ่า
คุ้มแล้วครับแค่นี้ก็
สำหรับผู้ใช้
ครับ
คุ้มแล้วครับ
บริการ
ใช่
ใช่ครับ
และยังเป็นโอกาสทางธุรกิจด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้กี่แฟรนไชส์คะที่ให้บริการอยู่
ตอนนี้มีผู้สนใจนะครับสมัครสมาชิกแฟรนไชส์ของเราประมาณ 12,000 คนแล้วนะครับแล้ว
อืม
โอ้
เพิ่มขึ้นนะครับต่อวันประมาณกว่า
ครับ
500 คนครับต่อวัน
อื
ครับ
นะครับ
ม
ถ้าเผื่อว่าสนใจอยากจะดูรายละเอียดอย่างเงี้ยเรา
ครับ
ค่ะ
จะไปดูได้จากไหนครับ
ก็นะครับสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะครับ sanooktopup.com นะครับหรือติดต่อเข้าไปที่บริษัทนะครับ02นะครับ933
ค่ะ
1968นะ
ค่ะ
ครับ
ครับหรือว่า082นะครับ888 0949นะครับ
พูดถึงธุรกิจออนไลน์ก็อยากจะให้โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ครับ
เข้าสนุก topup.com
อืม ครับ
ครับ
เราจะมีวิธี
นะฮะ
ครับ
การเติมเงินยังไงหน้าตาของเว็บไซต์จะเป็นยังไงบ้าง
เมื่อเราสามารถที่จะสมัครนะครับเมื่อเรา
อันนี้ก็เป็นแนวทางธุรกิจด้วยนะ
ค่ะ
มีรหัสสมาชิกเป็นแฟรนไชส์เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะล็อกอินนะครับจะมีช่องในการเติมเงินนะครับเพียงแค่ใส่เบอร์เลือกค่ายให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ใส่รหัสกระเป๋าเงิน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ส่งคำสั่งนะครับในการเติมเงินเพียงแค่
ค่ะ
3-5 วินาทีแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับระบบก็จะเติมเงินให้กับเรา
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่างรวดเร็วแล้วก็มี SMS นะครับแจ้งไป
ครับ
ค่ะ
ยังเบอร์ของเราหรือเบอร์ของลูกค้าของเรา
ค่ะ
นะครับ
นะเนี่ยมีแค่แท็บเล็ตอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถที่ทำธุรกิจได้
หรือที่ไหนที่
ครับ
เออ
มีออนไลน์อินเทอร์เน็ตคุณใช้สมาร์ทโฟนยี่ห้อหรือถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตยังสามารถเติมผ่าน
ใช่ครับ ครับ
SMS ได้ด้วย
ระบบ SMS ก็สามารถเติมได้ครับบางครั้ง
ใช่
ค่ะ
เนี่ยบางทีเราเดินทางอยู่ ต่างจังหวัดนะครับหรือกลางคืนที่ไม่มีตู้ไม่มีเซเว่นนะ
ครับ อืม
อ่า
ครับเกิดฉุกเฉินขึ้นมาอยากจะเติมโทรศัพท์
ครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อใช้ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็สามารถกด
ค่ะ
SMS นะครับเพียง 4-5 วินาทีนะครับระบบก็เติมเงินให้กับคุณ
ส่ง SMS ไปบริษัทบริษัทโอนเงินให้กับคุณหรือลูกค้านี่แหละค่ะเป็นโอกาสทางธุรกิจเรียกว่าเป็นธุรกิจออนไลน์ทำเงินได้
ครับ
24 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ต้องลงทุนมากด้วยนะคะใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปอยู่ได้ที่ sanooktopup.com หรือว่าโทรศัพท์สอบถามกันที่หมายเลขข้างล่างนี้ค่ะขอบคุณคุณเอกมากๆค่ะวันนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงต่อไปก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะครับในช่วงอาชีพพารวยครับ